อืมเห็นคลิปนี้กี่โมงเอย
Hello
ทุกคน มี เอฟ ซี น้องน้อยคนหนึ่งส่งคลิปนี้มาให้เอ้ยเบิ่งกินแค่มะม่วงนี่นะ มันจะไปยากอะไรใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ
และ
ก่อนจะไปกินพี่ขอคนละหนึ่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ จุกรูจุกรู งำ อ่ะ คือบ่ได้มีเสียงกรอบๆคือเขาเนี่ยวะ บ่เป็นหยังเอามะขามบัดนี้อู้เป็นอะไรทุกคนแซ่บๆนัวๆอืมกัดเข้าไปนะ มันแตกสวดสะสวดสะตีกันนุ่งนางนุ่งนางในปากเลย และนี่ทุกคนว่ามันหยังมันคือหมักนาวหรือหมักเกียง <laughs> ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาในเด้อ อืม อร่อยน่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆว่าพริกเกลือบ้านเราจ้ำอะไรก็อร่อยและนี่ก็จะเป็นหมากเชอรี่ของลาวซึ่งลาวเขาจะเอิ้นว่าหมากจองไทยเดเอิ้นว่าหมากอีหยัง
มัน และ
งำเข้าไปถ้าใครอยากเห็นวิธีการเฮ็ดคอมเมนต์มานะจ๊ะ โอ้ยมันฝาดแล้วก็ส้มมาก